กัดไม่เท่าไหร่ครับไม่กัดไม่เท่าไหร่ครับ มีรอยหัวดูคนด้วยครับดู รอยอยู่ตรงนี้ แต่ว่ายังไม่ตีแล้ว รอบ
อืม อืมสวย
ติดเลยนะครับ กัด กัดใกล้ๆเลยเลยหลอนเลย กัดรถคันแล้วก็ต้องรีบวัดนะครับเพราะมันอยู่ใกล้เกินนะใกล้จัดเลย โอ้นึกว่าชะโดได้แหละเรื่องเรื่อง ได้ได้ อืม <laughs> นี่ครับ โอ้โหกัดอย่างรุนแรงอ่ะ ไอตัวที่มันขึ้นหน้าขึ้นโชว์หรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่ครับ ก็เป็นทรงที่แบบค่อนข้างปลาติดง่ายครับแค่จุ๊บลงไปก็เนี่ยครับมิดแล้วครับ คือไม่ได้ส่งอะไรครับกัดปุ๊บวิ่งเลยอ่ะก็ ส่งไม่ทันครับ
โดนตรงไหนเนี่ย
ก็วิดวิดไปครับ
โดน กัดตรงไหน
กัดข้างหน้าเนี่ยครับ <laughs> ครับ
เนี่ยเหรอ โอ้ตั้งแต่ยังอยู่ในนี้เนอะ
ครับมันมันก็มันจะอยู่ไปทั่วครับแต่ว่าแล้วแต่จังหวะออกนะครับ
อ๋อจังหวะจะมาเจอ
ครับ
เฮ้ยเมื่อเช้าได้ใหญ่กว่านี้อีกตัวนึง
มิดเลย อืม นี่ครับเม่นแคระนะครับโอเคครับผม บอกแล้วอย่าสะกิด วัดเป็นติดครับผม สุดยอดครับ เป็นเอาตกใจครับเมื่อกี้นี้ลองตีต่อ กัดอยู่ใกล้ๆนะครับ บางทีกัดใกล้ๆบางทีเรา เราส่งไม่ทันเราต้องตัดสินใจวัดนะครับ อืมโดนอีกแล้ว เห็นมันขึ้นน้ำอยู่นะครับ ไอ้สวยครับตัวนี้ ไอ้สวยนะ เฮ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วขอรีบเอาขึ้นมานะ เห็นมันจิบปากอยู่หลายทีนะครับผมก็เลยแบบไม่ได้หันกล้องไปนะครับ ก็เนี่ยครับเป็นเหยื่อที่แบบ เรียกปลากัดได้ดีมากนะครับเหยื่อไม่ได้วิ่งลอยแบบโดดๆนะครับ เหยื่อจะวิ่งลอยแบบมู่ๆน้ำครับเพราะว่า ปลามันจะเห็นตัวเหยื่อชัดเจนครับทำให้กัดง่ายครับเนี่ย ตัวนี้ก็ไซส์สวยครับผมดูดิเม่นแคระเนาะ ตัวนี้มันสปริงตัวออกมาแล้วครับเนี่ย ก็ ก็กิฟนี่ก็ใช้เล็กๆนะครับเพราะว่า เวลาเหยื่อมันเด้งขึ้นมาเงี้ย ปากมันได้ไม่ฉีกครับผม ไซส์สวยตัวครับหมายเดิมครับมีไซส์สวยงั้นเลยก็เนี่ยครับ ก็ เป็นเหยื่อที่แบบ ตัวเล็กครับแต่ว่า คือบอกเรื่องวัดปลาไม่ต้องพูดถึงครับวัดเป็นติดครับผมอย่าสะกิดครับเดี๋ยวติดปาก แน่นอนจริงตัวนี้ การันตีนะครับผลงานเยอะมาก สับไปในตึงมือตลอดครับ โอเคครับผมเม่นแคระ สีแดงครับผม ของมันต้องมีครับ สุดยอดมากครับผม